รถบรรทุกสิ่งของ ซึ่งสิ่งของนั้นยื่นล้ำออกไปนอกตัวรถ หรือว่า สิ่งของนั้นมีความยาวมากกว่าตัวรถ สิ่งของนั้นไม่ว่าจะเป็นไม้เป็นเหล็กหรือวัตถุอื่นใดก็แล้วแต่ หากยื่นล้ำออกไปนอกตัวรถนั้น จะต้อง ผูกด้วยธงสีแดงหรือ ถุงพลาสติกหรือว่าเป็นผ้าที่มีลักษณะสีแดง ที่ปลาย สุดของตำแหน่งสิ่งของที่ยื่นล้ำออกไปนอกรถนั้น หากเป็นเวลากลางคืน จะต้องติดโคมไฟสีแดงในตำแหน่งที่ยื่นไปปลายสุดของสิ่งของที่ยื่นล้ำออกไปนอกรถนั้น เพื่อป้องกัน ให้รถที่อยู่ด้านหลังหรือด้านข้างได้เห็น ว่ารถบรรทุกคันนั้น บรรทุกสิ่งของ ยื่นล้ำนอกตัวรถ ซึ่งมี ทำให้รถคันหลังนั้นเห็นได้ชัด ระยะห่างไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร หากมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น แล้วมีรถ ซึ่งมาชนสิ่งของที่ยื่นล้ำออกไปนอกรถนั้นไม่ว่าจะเป็นด้านหลังหรือด้านข้าง ความรับผิด ก็ต้องตกอยู่แก่รถที่บรรทุกสิ่งของที่ยื่นล้ำออกไปนอกรถนั้น เพราะว่าเขา บรรทุกโดยไม่ได้ติดเครื่องหมาย ธงสีแดงหรือ พลาสติกหรือผ้าสีแดง ในลักษณะที่มองเห็นไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร จะต้องรับผิดนะครับหากเป็นเวลากลางคืนจะต้องติดโคมไฟสีแดงซึ่งเห็นได้ชัดนะครับ เมื่อมีรถคันอื่นมาชน สิ่งของที่ยื่นล้ำนั้นถือว่าเป็นความประมาท เลินเล่ออย่างร้ายแรงของผู้ที่บรรทุกนั้นผู้ที่บรรทุกสิ่งของนั้นจะต้องรับผิดในความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมด นะครับ หากท่านหรือว่าเราเกิดอุบัติเหตุนะครับไปเฉี่ยวชนรถบรรทุกสิ่งของที่ยื่นล้ำมานั้น จนเป็นเหตุให้เราได้รับความเสียหายนะครับต้องรีบไปดำเนินคดีหรือรีบไปติดต่อทนายความที่ท่านรู้จักเพื่อที่จะดูว่าเราสามารถที่จะเรียกร้องอะไรได้บ้างไกล่เกลี่ยกันก่อนที่จะ ไปถึงโรงพักหรือถึง หรือก่อนจะไปถึงศาลได้ หรือไม่อย่างไรเพื่อให้คดีจบลง นะครับหากไม่มีบุคคลใดบุคคลหนึ่ง บาดเจ็บหรือมีการสูญเสียชีวิตนะครับ หากท่านมีปัญหารีบไปปรึกษาทนายความที่ท่านรู้จักแต่หากท่านไม่รู้จักทนายคนใดโทรมาปรึกษาทนายณัฐเมืองนครยินดีให้คำปรึกษาครับสวัสดีครับ
Let me take you far away. You'd like a holiday.
Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you.